สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห แต่ย่าเอาไข่มาจากไหนคะเนี่ย
ซื้อมาค่ะ
มีอะไร ฟองนี้ฟองละสามบาทห้าสิบส่วนอันนี้ไข่เล็กๆหนึ่งบาท
หนึ่งบาท เนาะหนูเอาสีชมพูดีกว่า
เลยเลยอะไรเอ่ยอุ้ยทุกอันเป็นลายไดโนเสาร์หมดเลยอ่ะ
เป็นเหมือนเหมือนแทททูอ่ะ
เป็นแทททูเริ่มตัวเขียวๆจระเข้น้อย มีขนม มีนี่
หนูชอบ
แล้วก็มีแทททูห้าได้นก
อ๋อน่ารักน่ารักของหนูน่ารักมีดอกกุหลาบด้วย
อะไรอ่ะ ถูกเปล่า มันเป็นขนมช็อกโกแลตนี่นา
มาม่าเอาแหวนไหมหนูให้
มาม่าได้เสือ
มาม่าได้ธงเหรอ
ใช่ค่ะได้ธง อุ้ยนกหวีด
เป่าลมเหมือนกันเลย
กระเป๋า ขนมเหมือนเดิม แกะไข่หนึ่งบาทกันนะคะ เลยไข่นกกระทาปะ
ใช่ไข่นกกระทาไข่นกหนูแกะให้ไหม
อะไรอ่ะไดโนเสาร์ของมาม่าก็ได้ไดโนเสาร์มีขนมด้วย อุ้ยได้สีเดียวกันเลยอ่าแต่ไม่เหมือนกัน นี่มาม่าได้ตัวนี้
หนูได้ตัวนี้
โอ้มาได้ตัวนี้ นกนกนก
เอาได้ตัวเดิมอีกแล้วอ่ะคือของมาม่ามีแต่ตัวเก่าๆอ่ะ
คืออะไรคะ อะไรคือตัวเก่าๆตัวใหม่ๆหรือเปล่า มาม่าได้ตัวใหม่ๆหรือเปล่า
แรงหมดไปแล้วแรงหมดไปแล้วแรงหมดไปแล้ว
นี่ไงแดงเอาไหม
เอาจะได้สีเหมือนเหมือนกันไหมอ่ะ
สีแดง ไดโนเสาร์ว้า
หนูได้หนูได้แต่ตัวเดิมๆ
วันนี้ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ ไปแกะไข่ที่เหลือก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ตัวนี้อยู่ไปฟ้องตัวนู้นว่าทำไมถึงแกไม่ไปอยู่ที่เธอ กดไลค์กดแชร์กด subscribe จะเป็นอย่างนี้นะคะ